สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสาธิตวิธีการทำขนมขี้หนูเนื้อตาลนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเราจะเรียกว่าขนมทรายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำกันนะคะ ก็จะมีมะพร้าวขูดนะคะ เป็นเส้นฝอยหนึ่งลูก เนื้อตาลหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม กะทิห้าสิบมิลลิลิตร น้ำเปล่านะคะสามร้อยมิลลิลิตรผงฟูหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทรายสองร้อยยี่สิบกรัม แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวกระทงที่ใช้สำหรับใส่ขนมนะคะ เราก็จะใช้ใบตองค่ะ ประกบกันสองด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็หาแบบค่ะ แบบที่เป็นลักษณะวงกลมเนาะมาทาบนะคะ เราก็จะทำรอยนะคะ เพื่อเตรียมที่จะตัด นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยที่เราได้ทาบไว้นะคะ ทีนี้ใบตองที่เราใช้อะค่ะ เราจะต้องนำไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีความอ่อนอ่อนลงนะคะ ถ้าเราตัดใบตองมาแล้ว เอามาทำแบบตัดสดๆเลยอะค่ะ มันจะทำให้ใบตองที่ได้แตกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำการพับนะคะ เราจะพับทั้งหมดสี่มุมนะคะ อันนี้เป็นการพับมุมแรกนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บ หรือว่าเราจะใช้ไม้กลัดกลัดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มุมที่สามนะคะ มุมที่สี่ก็จะทำตรงข้ามกับมุมที่สามนะคะ นี่เราก็จะได้กระทงที่มีลักษณะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำนะคะ ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องเตรียมน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ เราจะมาทำในส่วนของตัวแป้งนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงฟูนะคะ ใส่ลงไปผสมเลย แล้วเราก็ใส่เนื้อตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผสม วิธีการยีเนื้อตาลนะคะ จะอยู่ในคลิปของการทำขนมไข่ปลานะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ทีนี้ในการนวดอะค่ะ เราจะต้องมีหัวกะทินะคะ เป็นส่วนผสมในการนวดด้วย แต่ว่า ในการใส่หัวกะทิเราจะค่อยๆใส่นะคะ เราจะไม่ใส่ไปรวดเดียวเลยนะคะ เนื่องจากมันจะทำให้เนื้อขนมของเรา อาจจะเหลวจนเกินไปนะคะ ให้เราค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าเนื้อตาลที่ได้ค่ะ เรา ในแต่ละครั้งเราจะไม่รู้เลยว่าเขามีความชื้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะต้องลองผสมก่อนเนาะ นี่ค่ะ นวดให้มีลักษณะร่วนๆแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องการให้แป้งของเราเหนียวนะคะ เราต้องการแป้งที่ร่วนๆนะคะ เวลาเราเอาไปร่อนจะได้ร่อนออกมาเป็นเม็ดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลักษณะที่ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปร่อนนะคะ ใส่ในผ้าขาวบางนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรานวดแป้งเหลวจนเกินไป เวลาร่อนนะคะ เขาก็จะติดกระชอนนะคะ ทำให้แป้งไม่สามารถทะลุผ่านลงไปได้นะคะ อันนี้ก็คือ ครูถึงได้ย้ำว่าเราจะไม่นวดแป้งให้เขาเหลวจนเกินไปนะคะ ต้องนวดให้เขาสามารถร่อนได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะร่อนจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการเตรียมนึ่งนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็เอา ตาล ที่เราร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตั้ง เราจะนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้เป็น ขนมขี้หนูที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่อ่างผสมนะคะ ตักในขณะที่ร้อนๆเลยนะคะ นักเรียน นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมที่เราต้มเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ให้เขาผสมเข้ากัน เราจะใส่ในขณะที่ ตัวขนมขี้หนูของเรากำลังร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเขาจะได้ซึม ซึมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะคนให้เขาเข้ากันนะคะ ตัวแป้งจะได้ดูดซับน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ เมื่อเราคนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ช้อนส้อมนะคะ มาซุยๆอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อให้เขามีความร่วนซุยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะตั้งพักทิ้งไว้นะคะ หาฝาปิดหรือว่าหาแรปมาแรปก็ได้นะคะ นักเรียน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเตรียม ในส่วนของมะพร้าวนะคะนำมาขูดให้เป็นเส้นฝอยนะคะ ใช้สำหรับโรยหน้าขนมค่ะ มะพร้าวที่ได้นะคะ เราจะต้อง โรยเกลือลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราจะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณสักห้านาทีค่ะ เพื่ออะไร เพราะว่ามะพร้าวค่ะ เขาจะบูดง่ายนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปโรยหน้าขนม เราควรจะนำไปนึ่งซะก่อนนะคะ เขาจะได้เก็บรักษาไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ขนมเราจะได้ไม่บูดเนาะ นี่ค่ะ นำไปนึ่งก่อนนะคะ ประมาณสักห้านาทีก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ มา ตักขนมนะคะ ใส่กระทงที่เราได้ทำไว้นะคะ จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ นักเรียน เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เป็นขนมขี้หนูนะคะ หรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือขนมทรายนั่นเองนะคะ แต่โดยปกติแล้วเขาจะไม่ได้ใส่เนื้อเนื้อตาลนะคะ เขาจะใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียว แต่อันนี้คือครูมาดัดแปลงนะคะ เราก็สามารถใส่เนื้อตาลลงไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นขนมขี้หนูที่ได้นะคะ สีสันน่ารับประทานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ